สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่าฮักและคิดถึงหาทุกท่านครับ วันนี้เข้าป่าเข้าดอยหาเห็ดก่อแดงเนาะ ครับ
จ้า หาเห็ด หาบักบกคือเก่าแหละเนาะ
ครับผม
จนกว่าลุ้นว่าเห็ดยังสิออกแน่บ่ ฝนก็ตกสองสามมื้อแล้วเด้เนาะ
ครับ ตกแดด ตกแดดเนาะ
จ้า
ครับผม
ไปลุ้นไปชมกันสาวแนทบ่าวไซมื้อนี้สิหมานบ่
ครับ ไปลุ้นไปชมด้วยกันครับ
อัน แวะเบิ่งฮ่มก่อนี่ก่อนเนาะ โอ้ย ทั้งออกทั้งแมงกินจ้ะนี่ หมานหมานหมาน นี่กำลังออกใหม่ <laughs> ฝนตกมาแดดออกแดดออก
ครับ
ขึ้นมาเมื่อก่อนบ่มีเด้เนาะ
เริ่มหันจีแล้วเนาะ
จ้า
ดอกนึงครับ
นี่
มันก็มีเนาะ
ดอกนึง
เอาก่อน เอาก่อนครับ
มันดอกใหญ่ก่อนเนาะ
ครับ
สิออกใหม่หรือสิออกเก่า ออกเรื่อย
ๆ ครับ เก็บงานมาเนาะ
จ้า ครับ เปิดมา มีไต่ใบตองนี่
ผมทอกครับ
อันฮ่มนี่ก็เริ่มมาแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้ถืกน้ำฝน
ครับ แดด
อุ้ย หมดหม่อนมีดอกเดียวจ้ะนี่ ทั้งงามเนาะ
เราก็หามาได้เนาะ กระสอบแล้วครับ
จ้า
พอดีไปได้ถ่ายทำเนาะ ครับ
เต็มแล้ว
พอใช้แยกลงไปถ่าย เก็บไปเก็บทั้งหลุมพุ่นเนาะ <laughs> ได้ถ่าย
เก็บทั้งหลุมมา
ครับผม
เดี๋ยวเราลงไปเก็บต่อข้างล่างเนาะ
ครับ นี่เจ้าของที่เพิ่นขายไว้เนาะ นี่ครับ
เอาตามหม่องเพิ่นนอนเนาะ
ครับผม
ตามหม่องเพิ่นนอนไปมันก็จะเป็นกองเป็นกองอยู่จ้ะ
ครับ
ฮู้จุดว่าเพิ่นนอนหม่องใด
ครับ
บัดนี้เห็ดเฮาก็หมดฮ่มแล้วเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเฮาไปเก็บบักบกต่อแต่โอ้ยมื้อนี้
ครับ หามาได้เนาะ
ออกบ่หลาย
ครับ
ได้ซ้ำนี่เองจ้ะ
ช่วงอยู่เนาะ ครับ
บ่ได้ขึ้นไปป่าใหญ่เนาะบ่าวไซ
ครับ ป่าใหญ่ก็ออก แต่มันไกลครับเนาะ
มัน อันนี้ฝนตก
ขึ้นไปไกลอยู่
เนาะ มันไกลแฮงจ้ะ รอแห้งๆ จักมื้อสองมื้อค่อยขึ้นไปเบิ่งเนาะ
ครับผม จ้ะ ครับ ลงไปเซาะตังหลุมเนาะ เก็บตังหลุม
เก็บบักบกต่อ
ครับ เก็บไปตังหลุม รถปิ๊กบ้านครับ หาเก็บตามหมู่ข้างทางด้วยครับ
เอาง่ายๆ โอ้ เนาะ มันบ่หนักดี
เม็ดใหญ่อยู่ครับเนาะ เม็ดใหญ่ๆ
ไปกองไปกองเนาะ นอนข้างทางนี่เองเนาะ จั่งซี้ก็ในเต็มดีเด้บ่ใช่นี่
ครับ
นี่
เม็ดน้อยๆ เนาะ เม็ดออกกลมๆ เนาะ
มันทุบง่ายดีจ้ะ
มันแบน
เปาะน้อยๆ ก็แตกแล้วเนาะ มันผ่าง่าย ในก็เต็มดี มันบ่เสียวเนาะ
ครับ มีของเนาะ
ส่วนสองบ่าวมาเก็บบก มื้อนี้ไปทางใดบุนี่
<laughs>
เพิ่นไปหาเห็ดก่อน เพิ่นว่าเพิ่นย่าง เพิ่นมันย่างไกลเนาะ
ครับ
ตอนนั้นก็บ่าวใส่กับปางตัก พักขาไปนำ เห็ดออกหลาย เฮาก็ไปไกลได้เนาะ
ไปไกลเวลาเห็ดมันออกเสียเวลาเนาะ
ไปไกลหลายก็ค่ะ เมื่อยแข้งเมื่อยขาหมด ครับ มันเห็ดบ่ออกหลาย สองบ่าวไปบ่ฮู้จักดอยจักหม่อน
ตอนนี้ทางภาคเหนือเขาก็มีน้ำท่วมอยู่เนาะ
หมู่ ครับ เช้ายังฝนตก ครับ หนักอยู่เนาะ
ทั้งพะเยาทั้งเชียงรายก็ยังมีเป็นบางตี้อยู่ครับ ส่งเป็นกำลังแรงใจให้เน้อนะครับ บ่าวไซสาวแนท
จ้า
ของน้ำลดไปเว้ย
ทางบ้านสาวแนทบ่ท่วมเนาะ
ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนเน้อนะครับ
บ้านสาวแนทเขาไคแน่อยู่ บ่ท่วม ครับ บ่อันนั้น
ทางอีสานก็มีเนาะ
ฝนตกบ่แฮงบ่ทางเฮา ก็ตก
ครับ
เรื่อยๆ เนาะ
พายุเข้าทางอีสานนำแล้วเนาะ ทางหนองคายเนาะ น้ำท่วม จ้ะ ครับ
หนองคายน้ำก็ท่วม
ครับ
ทางอีสานเฮา ทางเหนือก็ท่วม อีสานก็ท่วม พุ่น บ่าวไซทางพุ่น
โอ้ นี่หำกอง
โอ้ย กองใหญ่เลย
ครับ นี่หำกองสาวแนทนี่ ใส่เก็บนี่เหรอ ฉันเก็บ โอ้ จากไหนครับนี่ เม็ดใหญ่ ถ้าในมันเต็มก็ดีแล้วเนาะ
จ้า นี่
ครับ ข้างในมันใหญ่ มันหนัก เนื้อมันหนักก็แค่น้อย เปียกฝน
ฝนตกขอนสิแจ้ง รอแต่เห็ดเนาะ ตกแดด ตกแดดแค่นี้ เห็ดสิออกมื้อใด ช่วงต่อไปเป็นเห็ดดินแล้วเนาะ สิออกนี่
ครับ
เห็ดดิน เห็ดแดงนี่
ลุ่มมันทำจะนักปะ โอ้ ตอนนี้จะนักดู
อ๋อ ใช่ป่ะ ตอนนี้ยางถึงข้างบนพุ่นน่ะ มันมีบักหลายหนึ่ง
ครับ
พุ่นน่ะ
มันกอง
อันนี้ อันนี้ก่อน
ครับ นี่ดู
นอนอยู่ข้างทางนี่เนาะ
ข้างบนเม็ดกำลังคายใหม่อยู่ครับ
ขึ้นไปบนปูหุ่นเนาะ อันนี้มันเปียกน้ำฝนซื่อๆ จัง เอาถุงมาเทบ่ใส่
เทก่อนครับ หนักนะ โอ้ แต่ละกองเม็ดมะม่วงงามๆ
เก็บบักบกกับม่วนเนาะ เก็บเห็ดกับม่วน บักบกกับหลาย <laughs> หน้าแล้ง
เอาไปตากแดด
ยังบ่ทันได้ขายเด้อจ้า เดี๋ยว
ครับ ตากแดดก่อน
ตากแดดก่อนนะจ้า ตากแดดให้มันแห้งก่อน
ใจเย็นๆ มีเปลือกครับ
<laughs>
นี่กองครับนี่
ตอนนี้ช่วงนี้กำลังต้องเก็บก่อนเนาะ
มันผ่ามาได้เลยครับเนาะ มันดิบ มันเหนียวอยู่
ต้องไล่เก็บก่อนจ้ะ ช่วงนี้
ครับ
เก็บไปได้หลายๆ เราค่อยผ่าทีเดียวเนาะ
ครับ
ก้อนนี้เปียกอยู่ ดูสิ
ครับ มันเปียกน้ำฝน
ใช่ ไว้ใน อืบในอันนั้น
นี่ครับ พอแตนด้วยเนาะ <laughs> แตนจึงเกาะอยู่ก่อหญ้าครับ แต่ว่าบ่าวไซโดนเป็นตัว
อันตรายนะจ๊ะ
แตนสีเหลืองๆ ครับ ออก มันอยู่แบบเป็นกลุ่มเนาะ
แตนขาสั้นบ่
ครับ เปียกอยู่เนาะ
จ้ะ
เก็บฝน มืดฝนจะมาแล้ว ปุ้น ปุ้น
โอ้
โอ้
โอ้ย ปุ้น
ขี่รถผ่านนำหันเนาะ
ขี่รถผ่านก็บ่เห็น
โอ้ นี่ครับ ของนี่ ทางนี้ป่ะ
ขี่รถบ่ได้แนมลงนี่เลยเนาะ
ครับ
ขี่ผ่านอันนี้อย่างเดียว จอดขึ้นเบิ่งปุ๊กนี่ก็น่าเพิ่นนอนบ่ ย่างกลับมาจั่งมาเห็นกันจ้ะนี่ นำหาบกบกกับปานนำหาเห็ดเด้
<laughs>
หม่องใดว่านอน
ครับ
ขี่รถไปจอดนำหา
ครับ
หม่องนี้เสร็จสาวแนทบ่าวชัยแล้ว
คนเข้ามาอยู่เจ้าเนาะ ลุง
ลุงน่ะเพิ่นขี่รถมาอยู่มื้อเช้า
มาทางใดก็ฮู้เนาะ
ไปจอดรถทางใดวะนี่ ไปเก็บปุกใดวะ
เก็บโคกใดพุ้นเนาะ
โคก
โคกดอยเนาะ
เพิ่นฮู้แหล่งงัวนอน ไปเอาหม่องเดียวทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
เก็บข้างทางก็ดีหน่อยเนาะ มันได้หาบ
บ่ได้หาบหนัก
ไกลครับ
เนาะ มันก็คายด้นเลยเนาะ แต่ว่ามันหากฝนตก ครับ เปียก ฝนตก จ้ะ
พุ้นครับ กอง
พุ้นกองบักคักหนึ่ง ลุงเสือขึ้นมาหาเห็ดนั่นคือไง
ไม่เห็นสแนทเนาะ ข้างในก็มี
โอ้ย
ปุ้น ครับ
เนี่ย หม่องเพิ่นนอน หม่องเพิ่นกอง เพิ่นกองพุ้น
ครับ
เอากองนี่ก่อน เราสิลงไปเก็บข้างล่างบ่ถึงหรอมั้งเนาะ เต็มสอบก่อน
ใจเนาะ
สะใจว่ะ <laughs> แต่ว่าปกสิ ลูกใหญ่ๆ นักขนาด
โอเคครับ ดู <laughs> ชุดเดียวเนาะ แค่นี้ครับ
สองตาสิเต็ม
นี่แล้ว กองพุ่นทำกองดู
โอ้ย เต็มกระสอบหนึ่งไปละเด้นี่
เก็บ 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 เดี๋ยวมาปะก่อนเบิ่นเนาะ ใกล้ถนนครับ
มาก่อน แต่ก่อน
โอ้ ปีแล้วบ่ใช้หาบ ตั้งแต่ป่าใหญ่ลงมาเนาะ ถนน โอ้
มันหนัก ยากเนาะ แต่มันเขียม
เจ็บหลังเจ็บเอวหมดครับ
<laughs> ปีนี้แคนน้อยบ่ได้หา บ่เก็บก่อนเปิ้น
เก็บก่อนเปิ้น อันนี้เบาแฮงไปจะนัก สนัด นี่ไง
แต่กันนะเนี่ยแหละ
มืดฝนมาแล้วครับ บ่ายๆ ฝนจะตกทำละก้าเนาะ ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อย พายุเข้าครับ ช่วงเดือนกันยานี่ฝนจะหนักหน่อยเนาะ นี่ครับ เทใส่กระสอบถุงเนาะ
จ้า
เราจะมัดสาวแนทนั่งท้ายไปครับ
มัดคือเอาหน่อไม้อันนั้นเนาะ
ครับผม ครับ
ได้บ่ล่ะบางคนมัดก็
ได้อยู่ ครับ เดี๋ยวภาษาจะมัดเนาะ
นี่จ้ะ
ครับ
ผลงานของเฮามื้อนี้เนาะ
ครับ เห็ดก็ได้กี่ดอก แปดเก้าดอกเนาะ
จ้า เห็ดได้ส่ำนี้เองเนาะ
ครับผม
ทั้งจูมทั้งบาน
ครับ บกก็ได้
บกได้หนึ่ง สอง สาม ครับ ไต่ใหญ่เนาะ
ครับ
เราไปบ่ได้เก็บได้มื้อละส่ำนี้ละจ้า
ครับผม
หมากบกนั่นหลายแฮง แต่ว่าเฮาเก็บไปได้มื้อละส่ำนี้เนาะ
ไต่ปลาย ไต่ปลายเอาไปเนาะ รถ จ้ะ ขึ้นดอยครับ
ขึ้นดอยนั่น ไปดอยพุ้นแน่ มีทุกดอยนะหมากบก
มีทุกดอยครับ
จ้า
ครับผม เม็ดใหญ่ๆ ทั้งนั้นครับ เม็ดหมากบกเนาะ
จ้า
ครับ วันนี้ขอลาพี่ลาน้องปิ๊กบ้านปิ๊กจองก่อนเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปปิ๊กบ้านกันครับ รถปิ๊กบ้านแล้วครับ
นี่นะจ้า เอากลับบ้านจังซี่แหละเนาะ
ครับผม
ค่อยๆ ตางลงไป กลับบ้านกันจ้า